เธอว่าเราจะรอดกันไหม
ต้องรอด
ต้องรอด
อย่างนี้เก็บ item หนึ่งครั้ง
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะรอด แต่ quest ฉันคือ quest จุกอ่ะ
จุกเหรอ
อืม ฉันไม่เอาพิสูจน์ตนไปด้วย เอาแทง
จุกกี่เครื่อง
ไม่จุกเป็นเวลา
เอ้ยไม่ใช่ จุกกี่นาที
เก้าสิบ
กี่วิ
เก้าสิบ วินาทีแล้วก็ร้อยยี่สิบ
โอเค
จิววาเลนไทน์หนึ่งร้อยยี่สิบ อีใครเอาด่านมาทับฉัน
เดี๋ยวฉันจะไป ไม่รู้ไม่ใครก็ใครสักคนอ่ะ
ยามาโอกะ
ฉันเอาดอกไม้ไป
มาร้านแก๊สเฮเว่น ร้านเก็บของเก่า
ออโต้ฮัฟเวน
อุ๊ย
อุ้ยอีกา
นกแสก
โอ้ โอ้
อุ๊ย มันอยู่ตรงโน้น ปล่อยไปโดนเพื่อนด้วย กุญแจเขียว อุ๊ย นางเพื่อนโดนแล้ว ขอแกะโทเทมก่อนนะ
อุ้ยเพื่อนเปิดกล่องไปแล้วอะ
ฉันเปิดเอง ฉันไม่รู้เธอมี
อ้าวเหรอ
quest หรอ
ไม่ปอปอมีไอ้นี่
หิวให้มันหน่อย หิวให้มันหน่อยเธอ
ผีตามมาหรือเปล่าเราต้องดูก่อน นั่นไงผีมา ย่อก่อนย่อก่อน
อุ้ยนางร้องเสียงดังมาก
มันจะวิ่งไปฮิวตรงนู้นปอปั่นตรงนี้นะ
โอเค คนนั้นโดนแล้ว ได้สักเครื่อง ได้สองเครื่องก็ดีใจละ
มา
ผีตัวนี้เล่นยากไหมวะเธอ
ฉันก็ว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ
เออ แต่ชอบ แต่ชอบแอนิเมชันของตัวผีเนาะ
อืม
มีนกมีอะไรออกมาด้วยเออ
ปล่อยอีกา เวลามันปล่อยแต่ละทีเสียงดังตุ่มตุ่มตุ่ม
<laughs> เหมือนยิงปืนใหญ่เลย
ใช่ เราไปร้านแก๊สกันเพื่อน
เพื่อนอย่างงก เฮ้ยอีนี่เอาบัตรลัดมาให้ฉัน อ๋อ
เพื่อนปั่นไว้เมื่อกี้
ปออยู่ที่ไหนปอ
ร้านแก๊ส เสร็จละ
ฉันไป จะไปซับซะหน่อยอีเพื่อนดันไอ้นี่
เออมันมัน
ทิ้งบัตรลัดไว้ให้ฉัน
เดี๋ยวหาโทเทมใกล้
เฮ้ยได้สองเครื่องแล้วดีใจแล้ว เฮียโดนอีกนะน่ะโดนนะน่ะ
ๆผีมองไม่เห็นผีมองไม่เห็น
โทเทมขาวชิ้นที่สอง
เธอเหลือเธอเหลือที่ปอจุดอันแรกไว้นะ
จ้า
กับ อันที่สองเดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวเผื่อเราไปเจ็บหน้าประตู
มีคำสาป โทเทมคำสาปคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะต้องมีอีกอันหนึ่งอยู่ อยู่แถว ร้านเก็บรถแน่เลย
ไม่ล้มจนได้
เธอลองหาดู เพราะว่าปอเจอสองอัน
เออ ตรงลานตรงลานเก็บรถนั่นแหละฉันแกะ
ที่ปอจุดอ่ะ
รถซ้อนกันเยอะๆอ่ะ
อ๋อ มันมีอันแรกที่ปอจุดกับอันที่สองอ่ะ
แล้ว แล้วในร้านแก๊สอ่ะ
ร้านแก๊สคือที่ปอจุดโทเทม
อ๋อ แสดงว่าจุดอันแรกยังผีกระทืบหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ อันแรกปอปอมาจุดอันใหม่
อ๋อ เธอเธอสะบัดออกโอเค พอตรงนี้มีกล่องนะ
โอเค
ฉันไม่ช่วยเพื่อน อ้าวมีคนช่วยแล้ว ผีไล่ใครทำไมเงียบจัง
ไล่ปอไล่ปอ
เหรอเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว พอระวังมันปล่อยนกนะวิ่งซิกแซกด้วยนะ
โอเค โทเทมโทเทมอีกอันอยู่บนบนบนรถแตก แค่หัวสีขาวเมื่อกี้ อ้าว เอาเฮ้ยทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ้าย มันปล่อยนกดักเป็น ไม่นะเธอถอยก่อนอุ๊ย นางมีไอ้นี่ ใครโดนนกกัดหัววะน่ะ
อุ้ยนกเฉียดหัวมันรู้ได้ไงวะ
perk นี้คือ perk อะไรวะ perk แกคนเนี้ยคือ perk อะไรวะ
perk อะไร
มันเป็นรูปคนสองคนน่ะ โอเคผีอยู่ทางนู้นฮิวตัวเองแล้วกัน
ทำไมรูนยังอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
เออ เหลือโทเทมแค่สองอันแล้วนะ
อ๋อสาบแล้วมั้งอันนั้นของใครอะโทเทมพรอะ
อันเนี้ยที่ปอไปจุดเนี่ยโทเทมขาวธรรมดาเดี๋ยวปอจะวิ่งมาดูที่ตรงนี้ว่ามันเป็นไฟหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็น
อ้าวแล้วทำไมมันยังมีไอ้นี่อยู่วะ เป็น perk มันหรือเปล่า
ปอปอต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะอีกคนนึงจุกอยู่หน้าหน้าปั๊มแก๊ส อุ้ยโดนแล้ว
โอเค
ซ้ำเครื่องหน้าร้านแก๊ส
โอเค ปอจะไปซ้ำเครื่องนิกกี้
อุ้ยอุ้ยนกโดน ถอยถอยตั้งไงโทเทมไฟถอย
เอามันย้ายมาอยู่ตรงนี้
เออพี่มาพี่มา
เมื่อกี้นิกกี้ถอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ฉันก็ว่าฉันถอนไปแล้ว
อ๋อมันเสกมาใหม่ได้
เหรอ
เออ
เดี๋ยวฉันไปแกะนะ
เออเออ
มันเสกได้ด้วยเหรอรถอ่ะ
ได้ได้ได้ ผีไปยัง
ชำ ชำระล้างอยู่หูแสงน่ากลัวมาก ไปแล้วไปแล้วไปไล่เพื่อน อีกคนนั้นไม่หิวตัวเองวะ
เอาสองอันเลยเหรอ
มันเสกขึ้นมาใหม่
แสดงว่ามันเสก เออ
อุ้ยมันไปเจอคนนั้นคนนั้นจะตุยนะน่ะ
คนนั้นมีกุญแจไง นางจะเอาให้ตาย
มันเหมือนนกบินผ่านหัวเราเนาะ
ใช่
ความรู้สึกมันแบบนั้น แสงของโทเทมสวยมากเลยอ่ะ
และดาว
เออ เขาก็คิดแอนิเมชันออกเนาะโอ้ยเก่งคนทำเกมเนี้ย
ใช่ อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนอีกเครื่องอยู่ฝั่งโน้น
อยู่ตรงโทเทมไฟ อยู่ตรงโทเทมไฟ เอ้ยโทเทมพร
เออเออเออ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเฮีย
อุ้ยมรณะ
มานะเธอ
แอบก่อนแอบก่อน
อีนั่นเดินตามหลังผีผีไม่รู้อีกโอ้ย
มาแล้วกระทืบเครื่องแล้ว
ปอมันเห็นปอนะมันไปกระทืบโทเทมไฟแล้วโทเทมพรแล้ว ต้อง
ไม่เห็นไม่เห็นปอแอบอยู่ไกล
ต้องแกะแล้วล่ะเดี๋ยวมันเสก เฮียฉันโดน โดนนกจิกกี แกะก่อนนะเดี๋ยวฉันแกะนะ
นี่เดี๋ยวปอเสกเดี๋ยวปอเสก
เออเสกเสก
เอาไว้เพื่อนฮิว เหลือเครื่องเดียวมันไม่น่าจะเสกละ มันคือคำสาปอะไรวะ
หมดแล้วนะ ล้มแล้ว
เธอคอยแอบไว้เดี๋ยวปอจะวิ่งล่อให้
ไม่เดี๋ยวฉันไปวิ่งล่อล่ะ
อุ้ยมันเห็นปอไอ้ปอวิ่งล่อ
ไม่ไม่มันเห็นฉัน
อ่ะสรุปมันเห็นใคร
เห็นเห็นฉันเห็นฉัน
เออเฮ้ยปอไปช่วยปอไปช่วย
ช่วยเลยผีตาบอด กลับนะกลับนะ
มันซ้ำมันซ้ำมันไม่ซ้ำ มันไล่ปอ มันกระทืบเครื่อง
เอ้าอีนี่หายเจ็บได้ยังไงวะ
มันฮิวมันฮิว
มันกระทืบโทเทม
มีเครื่องอื่นให้ปั่นปะ เดี๋ยวปอไปวิ่งไปหน้าประตู
ปล่อยไม่ไม่ผีไล่ฉันฉันกำลังพาไปร้านแก๊ส
อุ้ยอีกา น่ากลัวมาก
โอเคร้านแก๊สนะอยู่ร้านแก๊สนะ
ปอปั่นหน้าประตูอยู่
มันกลับไปที่ที่เครื่องนั้น
เครื่องไหน
เออเครื่องรถแตก
โอเคไม่เป็นไร อยู่คนละเครื่อง
เดี๋ยวฉันไปซ้ำเครื่องรถแตก
เดี๋ยวจะวิ่งล่อ
เครื่องรถแตกได้สามสิบ ใครโดนวะอีนั่นโดนอีกแล้ว
ไม่ลุกไง ผีเกาะหัวปอ
อุ้ยล้ม เราต้องก้าวก้าวไว้ก่อนนะเธอ
แรง
เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนนะ
อุ้ยระเบิด
แต่แต่เก้าเก้าไว้ก่อนนะ
ผีมันเป่า
มันมา มันมามันมามันไปใช่ไหม
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยล้ม
เดี๋ยวฉันไปช่วย เธอเพื่อนวิ่งไปประตูแล้วนะ
โอเค
ฉันกำลังมาฉันกำลังมา
โอเคมันกำลังแขวน ไปประตู
ประตูอยู่ไกลนะเนี่ย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เราต้องวิ่งไปประตูเพื่อน
ไปวิ่งอ้อมไปทางนู้นไปทางนู้น
วิ่งทางนี้ผีไปทางโน้นปอต้องวิ่งทางนี้
โอเค โอเคโอเค หิวก่อนไหม
มา
มีแทงหลังปะ
มี
กล่องหมดแล้วเหรอ
กล่องหมดแล้ว อุ้ยเฉียดหัวไป มาแล้วผีมาแล้ว
ไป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  ผีไล่ฉัน ป้อไป
นิกกี้นิกกี้วิ่งไปอีกทาง
โอเคกำลังวิ่ง
เดี๋ยวเราจะวิ่งไหาเพื่อน
เอียกระโดดข้ามไม้ไม่ได้
ทำไมประตูมันไกลยังวะ มาเร็วเพื่อนมาฮิวกัน เพื่อนฮิวก่อน
เธอฉันกำลังวิ่งไปประตูหิวกันเสร็จยัง
ยังยังยัง
ผีตามมา
เปิดประตูเลยเพื่อนเปิดประตูเลย
เปิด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 
เออ
เธอมาบังฉันหน่อย
ได้ได้ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะบัดสะบัดเธอออกไม่ได้นะ
โอเค แล้ว
สะบัดสะบัดสะบัด ปอ
พอมันตีอีกครั้งมันก็เลยออกได้
เออ ได้สองขีดเนี่ย